มาทำแปลงปลูกผักกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung กะจะมาขุดคลองน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็คือการเฮ็ดแปลงปลูกผัก แบบวิธีของเฮาเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะคิดขึ้นมาเองนะว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจะประหยัดงบในการจ้างรถไถเนาะ คือเฮาคิดว่าการเฮ็ดจั่งซี้นะ การทำวิธีนี้ก็คือเราจะไม่ต้องมาจ้างรถไถอีกเลยนะ เป็นวิธีที่เราคิดขึ้นมาใหม่ๆนะ ในการปลูกผักเนาะ มันก็จะจะทำให้เราประหยัดขึ้นเนาะค่ะ โดยการที่เฮาเองนี่เฮาก็ต้องมาเฮ็ดคลองน้ำเองเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะตัดสินใจขุดเป็นคลองน้ำขึ้นมาเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเราเราจะทำเผื่อฤดูแล้งไปเลยนะ ก็เราก็จะปลูกผักไปเรื่อยๆแหละ อันไหนถอนออกเราก็จะปลูกใหม่เพิ่ม ถอนผักอันไหนออกเราก็จะปลูกใหม่เพิ่มอย่างนี้นะ แต่ว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงฤดูฝน มันก็จะมีน้ำอยู่แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเวลาเราขุดคลองอย่างเงี้ยนะ เรามาขุดฤดูฝนนะมันก็จะง่ายนะ ดินดินก็ก็นิ่มนะ มันขุดง่ายนะ เราก็เลยมาทำ Kaikhan Banthung กะตัดสินใจเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ ตามแนวความคิดของเฮาเนาะ เพราะว่าหน้าแล้งมานี่ Kaikhan Banthung จะปลูกผักตามตามแปลงนี่ล่ะ โดยวิธีการที่เฮาบ่ต้องรดน้ำเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung กะกะคิดว่าจะปล่อยน้ำมาตามคลองนี่เลยเนาะค่ะเนาะ คือเฮาปล่อยน้ำให้เต็มคลองแบบนี้ล่ะ โดยวิธีการที่เฮาบ่ต้องรดน้ำเนาะ เป็นวิธีการที่เฮาคิดขึ้นมาเองเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจะจะประหยัดเงินในการจ้างรถไถน่ะ คือเฮาบ่ต้องจ้างเขามาอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดเอาเนาะ อันนี้นะเป็นแนวความคิดของเฮาเนาะที่เฮาเฮ็ด เฮาคิดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เฮาคิดขึ้นมาแล้วเฮาก็เฮ็ดตามความคิดของเฮานี่ล่ะ ก็มารอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มารอเบิ่งว่าหน้าแล้งนะ Kaikhan Banthung จะปลูกผักขึ้นมานะ มันก็จะเป็นตามที่เฮาคิดบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เฮาก็ต้องลงทุนเองเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะลงทุนขุดมือเองเนาะค่ะ คลองน้ำที่เกิดขึ้นมานี่ในแปลงผักของเฮานี่ทุกคลองเลยนะ ทุกคลองเลยนะ Kaikhan Banthung ขุดขึ้นมาเองเนาะ เพราะว่า Kaikhan Banthung น่ะจะทำวันละวันละนิดวันละหน่อยน่ะ ก็คือวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วแต่เราจะจะมีเวลาทำนั่นแหละ ก็แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ก็เรากะจะทำครั้งเดียวเนาะ สำหรับแปลงผักของเรา เราก็ทำ ทำวิธีนี้นะ Kaikhan Banthung ก็ทำวิธีนี้นะ ก็มารอดูอีกทีนึงว่า เราจะปลูกผักในหน้าแล้งโดยวิธีการที่เราจะไม่ต้องรดน้ำผักนะ เราจะปล่อยน้ำตามคลองแบบนี้นะ มัน มันจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องรอ รอติดตามกันอีกทีนึงนะ แต่ว่าวันนี้นะ เราก็พามาขุดคลองนี่แหละ มาขุดคลองน้ำนี่แหละนะ ก็อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะ มันก็จะทำให้เราทำง่ายนะ สำหรับทำคลองน้ำนะ มันก็ทำง่ายนะ เราก็ เราก็ขุดออก ขุดออกแบบนี้แหละ แปลงทั้งแปลงเลยนะ เนี่ย ทั้งแปลงเลยนะ ที่ Kaikhan Banthung ทำนะ ก็คือเราขุดเองนะ ขุดคลองเองนะ ขุดให้เป็นแปลงผักแล้วก็ เป็นคลองน้ำอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะปลูกผักไปเรื่อยๆแหละ ก็จะมีพริก มีมะเขือ มี มีกระเจี๊ยบ มีสารพัดผักแหละที่เราจะปลูกนะ เราก็ เราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูกไปเลยนะ ตามแปลงน้ำนี่แหละ ตาม ตามแปลงผักนี่แหละ แล้วก็ เราก็จะไม่รดน้ำนะ เป็นวิธีการที่เราคิดขึ้นมานะ วันนี้เราก็มาขุดคลองน้ำนะ Kaikhan Banthung ก็มา มาเตรียมขุด ขุดคลองน้ำนี่แหละ ก็ มาดูนะ มาดูฤดูแล้งนะ ฤดูแล้งเนี่ย Kaikhan Banthung ก็จะปลูกผักเนี่ย มันจะเป็นไปตามอย่างที่เรา เรา เราคิดไว้ไหม เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม อย่างเงี้ยนะ ก็ ก็รอติดตามกันนะ สำหรับแปลงนี้นะ แปลงนี้เราก็เอาไว้ปลูกผัก ปลูกผักระยะสั้นกินน่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย พริกมะเขืออย่างนี้นะ เราก็แบ่ง แบ่งที่ไว้ ทำ ทำสวนกล้วยสวนอะไรนี่ก็โดยเฉพาะนะ บ่อเลี้ยงปลาก็โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้ ก็คือแบ่งที่แบ่งทางแบ่งโซนทำนะ สำหรับโซนนี้ Kaikhan Banthung ก็ มาปลูกผักระยะสั้นกินนะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นคะน้าเป็นมะเขือเป็นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปลูกหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ตามที่เราอยาก อยากจะปลูกนี่แหละ ก็คือส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เราก็จะปลูกในสิ่งที่เรากินซะมากกว่านะ เรากินไม่หมด เราก็ค่อยขายอย่างเงี้ย ก็คือจะเน้นปลูกในสิ่งที่เรากินนะ อันนี้เราก็ทยอยนะ ทยอยเอาดินนะ เอาดินตรงไหนที่มันสูงๆนะ เราก็เอาไป ไปใส่ตรงที่มันต่ำๆไว้นะ วิธีทำแปลงผัก ด้วยการขุดมือนะ วิธีทำคลองน้ำด้วยการขุดมือนี้เราก็ ก็ทยอยเอาดิน เอาดินตรงไหนที่สูงไปใส่ที่ต่ำไว้นะ เนี่ย เป็นคลองน้ำที่เราทำขึ้นมาเองเลยนะ Kaikhan Banthung นะทำ ทำแปลงผักอยู่ตรงนี้นะ ก็ตั้ง ตั้งนานแล้วอะ ตั้ง ตั้งแต่แปลงหอมแรกๆแล้วอะ ที่เรามาทำนะ ก็ทำมาเรื่อยๆ จนหญ้าขึ้นแล้วน่ะ ไอ้ที่เห็นเขียวๆน่ะ ไม่ใช่ผักนะ ผักก็ส่วนหนึ่งน่ะ หญ้าซะมากกว่านะ พอทำคลองน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไป ไปเริ่มไปถอนหญ้านั่นแหละ ถอนหญ้าปลูกผักปลูกอะไรไปนะ ถอนหญ้าให้ผักน่ะ เพราะว่าเรามีการหว่านผักหว่านอะไรไปเยอะแล้วน่ะ แล้วก็ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรไปเยอะแล้วน่ะ แต่ว่าไอ้ที่เห็นเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหญ้านะ พอทำคลองน้ำเสร็จแล้วเราก็จะ จะ จะไปไล่ถอนหญ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นการทำ ทำแปลงผัก เป็นการทำคลองน้ำด้วยมือนะ วิธีการของเราก็คิดขึ้นมาใหม่นี่แหละว่าเราจะไม่จ้างรถไถอีกเลย ก็ ก็มาดูผลงานกันนะว่า ว่าเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้นะ ทำไปวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ไม่เหนื่อยนะ หลายๆคนก็มองว่า มัน มันลำบากเนาะ มันลำบากในการทำ อย่างเงี้ย แล้วทำไม ทำไมเราถึงทำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ Kaikhan Banthung เราก็มองว่า มันก็เหนื่อยอยู่หรอก แต่ว่ามันก็ ทำให้เรามีอยู่มีกินนะ อย่างน้อยๆนะก็คือเราไม่ต้องไปซื้อกับข้าว ตลาดมากมายนะ เรามีอยู่มีกินอย่างเงี้ย หาอยู่หากินในที่ของเราเองเนาะ Kaikhan Banthung ก็ทำโคกหนองนามาเนี่ยก็ บอกทุกคลิปเลยว่าเข้าปีที่สามแล้วนะ การทำโคกหนองนา การตุนเสบียงอาหารไว้ในที่ของตัวเอง การตุนเสบียงอาหาร การตุนพลังงานไว้ในที่ของตัวเอง มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่เรา ที่เราตัดสินใจ ทำนะ ทำโคกหนองนาก็เพื่อที่ตัวเองจะได้หาอยู่หากินในที่ของตัวเองนี่แหละ อนาคตนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนน่ะ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะ มันเป็นภาวะสงคราม มันเป็นภาวะ ข้าวยากหมากแพง มันเป็น มันเป็นภาวะที่ว่าไอ อาหารฝืดเคืองอย่างนี้นะนะ เพราะฉะนั้นนะ การที่เรามาทำอยู่ทำกินในที่ของเราเอง อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยมันก็เป็นต่อน่ะ มันเป็นต่อตรงที่ว่า เราไม่ต้องไปพึ่งพาตลาดมากมาย เราก็มีอยู่มีกินอย่างเงี้ย ก็ตัดสินใจมาทำโคกหนองนานี่แหละ Kaikhan Banthung ก็ตัดสินใจออกงานมาทำโคกหนองนานี่แหละ ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า แล้วนะ ที่เราตัดสินใจมาทำนะ สำหรับแปลงนี้เราก็ทำแปลงปลูกผัก โดยเฉพาะนะ เนี่ย ก็พื้นที่ตรงนี้ก็สองไร่เลยนะ เนี่ย พื้นที่ตรงนี้แหละ ที่เรามาทำแปลงปลูกผักเนี่ย ก็สองไร่ สองไร่กว่าๆนี่แหละ พยายามปลูกผักที่เรากินนะ Kaikhan Banthung ก็จะเน้นผักที่เรากินนะ คือชีวิตประจำวันของเราน่ะ เรากินอะไรล่ะ ก็คือพริกนะ มันขาดไม่ได้เลยแหละ คือพริก เราก็ต้องปลูกพริกอย่างเงี้ย หอมกระเทียมที่เราต้องกินทั้งปีนะ เราก็ปลูกไว้เลยนะ ปลูกไว้แล้วก็เก็บไว้กินทั้งปีนั่นแหละ ก็กะว่าตัวเองมีกินทั้งปีโดยที่ไม่ต้องซื้ออย่างนี้นะ หอมกระเทียมนี่ก็เก็บได้เป็นปีนะ เราปลูกแล้วเราก็พอมัน พอ พอมันแก่น่ะ เราก็เก็บไว้เป็นหัวเป็นหัวน่ะ เก็บไว้แล้วก็เราก็ได้กินทั้งปีเหมือนกัน กระเทียมเหมือนกันนะ พอ พอรื้อหอมรื้อกระเทียมออกแล้วก็ปลูกอย่างอื่นเข้าไปอย่างเงี้ย สำหรับหลายๆปีที่ผ่านมานะ สองสาม ปีที่ผ่านมานะ ก็คือเรา เราได้จ้าง จ้างรถไถทุกปีนะ Kaikhan Banthung มาจ้างรถไถทุกปีทุกปีนะ พอปลูกเสร็จแล้วก็จ้างเขาไถใหม่ แล้วก็ ตีดินใหม่อะไรอย่างเงี้ย มัน มันได้จ้างเขาทุกปีไง พอมาปีนี้นี่เราก็เลยมีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมาว่าเราจะไม่จ้างรถไถอีกเลย เราก็จะทำครั้งเดียวนี่นะ ก็รอดูแหละ รอดูผลงานเนาะ ผลงานหน้าแล้งว่าจะเป็นยังไง นี่นะ นี่นะ ให้ดูนะ ให้ดู อันที่เราขุดแล้วนะ ก็เกือบเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สำหรับแปลงผักของเรานะ ก็ เดินทางมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ระยะเวลานี้ก็เดือนกว่าๆนะ ที่ Kaikhan Banthung ทำมานะ เนี่ย ทุกคลอง ทุกคลองเลยนะ ที่เราขุดมือนะ ขุดไปเรื่อยๆนะ วันละคลอง วันละครึ่งคลอง หรือไม่ก็คลองนึงก็อาจจะสามวันสี่วันนะ ก็ ก็แล้วแต่เรานะ แปลงเล็กแปลงใหญ่นี่แหละ ที่เราทำขึ้นมานะ จะมี มีผักแปลงเล็กแปลงใหญ่ แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราเนี่ย คลองน้ำนะ คลองน้ำขุดมือนะ เราก็มารอดูอีกทีนึงก็คือหน้าแล้งนะ หน้าแล้ง เดี๋ยวเราจะปลูกผักให้ดูนะว่า มัน มันใช้งานได้จริงไหมนะ สำหรับการ การออกแบบแปลงผักรูปแบบใหม่ของเราก็คือขุดคลองน้ำนะ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำมาตามคลองนี่แหละ เราจะได้ไม่ต้องลด อันนี้เป็นวิธีความคิดของเรานะ เราก็เลยตัดสินใจทำ นี่ คลองน้ำขุดมือนะ คลองน้ำขุดมือ ก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวงอ ไปตามคันนาเหมือนกันนะ แปลงผักตรงนี้ก็ประมาณสองไร่นะ ที่เราทำเนี่ย อันนี้ก็แปลงข้าวโพด ถั่วดิน ถั่วลิสงนี่แหละ เนี่ย โคกหนองนาของเรานะ สวนกล้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะ ที่เราเลี้ยงไก่นะ เลี้ยงไก่ปลูกสวนผัก